ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะ คลิปคราวที่แล้วที่เราไปดูพื้นกันนะที่ว่ามันบวมนะ ที่เราต้องตัดซ่อมใหม่เรามาดูห้องนี้ทีนี้ห้องนี้ เราตัดเราซ่อมใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่เรามาดูด้านนี้นะ เนี่ย มุมนี้ที่เราทำในปกติแล้วตรงนี้มันก็จะบวมเหมือนกันนะฮะมันบวมขึ้นมานิดนึงนะแต่ทีนี้เราแก้ไขแล้ววิธีแก้ไขไม่ยากง่ายๆนะเราเอาบัวนี่ออก เนี่ยนะเอาบัวนี่ออกเสร็จแล้วเรามาขยายร่องนี้เห็นไหมฮะร่องนี้ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนี่ยเรามาขยายร่องนี้นิดเดียวเนี่ย ฮะเสร็จแล้วมันก็จะขยับตัวมันมาเองนะ เนี่ย ด้านนี้เราขยายนิดนึงเนี่ยด้านนี้เรามาขยายตรงนี้ เนี่ยนะขยายนี่เราขยายมุมเดียวด้านฝั่งด้านหลังนี้นะ ไอ้ตรงที่ริมซ้ายขวาไม่ต้องทำอะไรมานะเพราะว่ามันแอ่นขึ้นไปข้างบนสาเหตุที่มันแอ่นเพราะมันขยายตัวมันดันตัวมันเองนะทีนี้เรามาดูด้านนี้ เนี่ยแค่เนี้ยเราสังเกตเห็นไหมฮะเราเอาบัวนี่ออก เนี่ยเอาบัวนี่ออกไม่ยากนะแก้ไขไม่ยากเนี่ยเราบัวนี่ก็ เนี่ยนะ เนี่ยแค่เนี้ย ที่เหลือนี่ไม่ต้องเอาออกแล้วเพราะปกติ มันจะขยับตัวมันมาเองเนี่ยนะ ขยับตัวมันมาเองนะ เมื่อเช้าตรงนี้ก็เป็นเหมือนห้องหนึ่งที่ คลิปคราวที่แล้วที่ให้ดูนะแต่ตอนนี้มันหายแล้วนะ พอเรารื้อตรงด้านโน้นออกใช่ไหมฮะ รื้อด้านโน้นออกเสร็จแล้วเราก็ตัดนิดนึง เสร็จแล้วตัวนี้มันก็ขยับตัวมาขยับตัวมาจบ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาบัวนี่ยิงเข้าเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยแก้ง่ายนะฮะ คือไม้ลามิเนตนี่มันดีตรงนี้แหละมันดีตรงที่การแก้ไขเนี่ย มันแก้ไขง่าย ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่สร้างบ้านใหม่ทำพื้นใหม่ อยากให้มาลองใช้ดูวัสดุใหม่ๆดู พื้นลามิเนตเราเนี่ยว่ามันเป็นยังไง นะ อันนี้สิ่งดีๆผมก็มาแนะนำให้เรารู้จักกัน ถ้าเผื่ออันไหนไม่ดีก็ไม่อยากแนะนำให้รู้จักกันนะ ไม่อยากแนะนำให้ใช้กัน นี่ลองใช้ดูแล้วไม่ผิดหวังถ้าเผื่อใช้ไปแล้วนานๆไปเบื่อไม่ชอบสีนี้ ก็เปลี่ยนสีได้นะ เนี่ย แล้วฝีมือของการต่อเรามาสังเกตดูการต่อเนี่ยเกตดูต่อ รอยต่อแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ เนี่ยนะ เรามาดูกัน ห้องนี้ สวยงามนะฮะที่ผมทำตรงนี้มันเป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะแต่ผมไม่บอกว่าเป็นพรรคอะไรนะเนี่ย ให้พวกเราได้ดูกัน บอกพวกเรารู้พวกเราก็จะได้อ๋อเลยเนี่ย ว่าเป็นพรรคอะไรนะดูด้านนี้ นะตรงนี้บันไดเป็นบันไดขึ้นชั้นบนนะชั้นสี่ ไอ้ตรงมุมตรงซอกเล็กๆน้อยๆนี่เราทำได้หมดฮะ ฝีมือออกมานี่เนียน เนี่ย ไม่ผิดหวังนะฮะประเภทพื้นนะจะเป็นพื้นออฟบ้าน หรือออฟฟิศอะไรเงี้ยทำได้หมดแล้วฮะ เนี่ยโดยเฉพาะห้องดนตรีห้องอะไรเงี้ยห้องเรียนนะ ส่วนมากก็ชอบบ้านนะทาวน์เฮาส์คอนโด ทาวน์โฮมอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ใช้บริการคุณทองสุขนี่เยอะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันฮะจะได้เป็นกำลังใจคนทำด้วยเลยฮะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ